ไหมสุรินทร์บ้านตาเป็ก
ไหมสุรินทร์บ้านตาเป็ก สู้
ไหมสุรินทร์บ้านตาเป็ก
สู้
เพราะเพราะเขายังไม่เคลียร์
เอายายลุกจริงนั่นน่ะ
นี่แม่มานี่แม่มานี่แม่แม่แม่มานี่ เพราะว่าแม่ต้องมีประสบการณ์แน่ๆเลย เพราะว่าแม่อยู่มานานกว่าเพื่อน
มัน อาจารย์อย่างนี้อย่างแม่นี่คือบ้านเรามันอย่างนี้พอพอถ้าคนหนึ่งถ้าแรงเข้าไปไม่ไหว
อ่า
แต่เขามีสวนที่เปล่า
อ่า
เขาสามารถที่จะปลูกปลูกหม่อน
แม่ขายแม่ขายแม่ไม่ต้องไปทำอะไรกับหมอนเลย
ปลูกแต่หม่อนแล้วก็แล้วก็ให้คนอื่นมาซื้อเก็บ
ใครใครอยากซื้อก็ไปเก็บเอาเอง
เอออย่างนี้
มอนแม่ก็ไม่ไม่ไม่ปลูกแล้วตัดหมดแล้วตัดทิ้งหมดแล้ว
แม่มี
อืม
ร่วงหมดแล้ว
แต่ก่อนอาจารย์แต่ก่อนแกมีสวนหม่อนก็อยู่ตรงนี้ไงไอ้ตรงนี้ก็สวนหม่อนทั้งหมดแล้วแหละ
สวนมอนหมด
ป่าแถวนี้มีแต่สวนหม่อนทั้งหมด
แต่แม่ตัดทิ้งหมดแม่ไม่ทำแก่แล้วอายุ
ไม่มีลูกไม่มีหลาน
ทำผ้าไหมก็สวยด้วย ลูกหลานเขา
ทำอะไรผ้าไหมสวย
แกก็ทำผ้าไหมสวยด้วยทอผ้าสวยด้วย
ทอผ้า สมัยก่อน แล้วไม่สืบทอดไม่มีใคร
ไม่มีลูกไม่มี
ก็มีแต่ข้าราชการ
งานหมดก็ไม่สาร เลี้ยงเลี้ยง
มันจะมีการส่งเสริม
ร่ำรวยหนี้สินไปหมดแล้วลูก
ถ้าถ้าถ้าเลี้ยงอีกครั้งหนึ่งพวกนี้ก็จะพากันมาปลูกถ้าไม่เลี้ยงก็พวกพวกที่มีเขา
จริงนะ
ปลูกที่ไหนผู้ใหญ่ผู้ใหญ่มีที่สาธารณะไหม
มีที่ ไม่
แม่ฟื้นตัวได้
ชาวบ้านก็จะมีสวนหลังบ้านก็มีก็จะมีทุกทุกคนมันจะมี
ฟื้นตัวได้มาเลี้ยงอีกสองปี
มีมีใครเลี้ยงหม่อนมากที่สุด
ได้เส้นไหมมาทำมาทอได้
บ้านนี้ใครเลี้ยงหม่อนมากที่สุด
แสงเดือน
บ้านนี้ก็จะได้น่าจะเป็นประธานฝั่งนี้ ฝั่งโน้นก็เป็นประธานฝั่งโน้น
แต่ก็เลี้ยงทุกคนนั่นแหละแต่ว่าแต่
จริงๆก็เลี้ยงทุกคนเลย
ก็ ป้าเขา
นั่นแหละก็ถึงว่าใครที่เลี้ยงเยอะก็นี่ประธานฝั่งนี้กับประธานฝั่งโน้นกำลังจะเป็นรากฐานให้กับ
นี่พี่คนนี้ก็เลี้ยงเยอะนี่เลี้ยงประจำเลยบ้านยางเก่า
เลี้ยงอยู่ตอนนี้ยกมือขึ้น
ไป เลี้ยง
ที่เลี้ยงอยู่เลี้ยงหนึ่ง
ที่เลี้ยงอยู่
เลี้ยงอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันเคลียร์ไงข้างหลังก่อนข้างหลังยกทุกอย่างเลย
ข้างหลังก็เลี้ยงจริงๆ
เลี้ยงอะเยอะไปเถอะ
ไม่ก็นั่นแหละหมายถึงว่ายังอยู่ในช่วงที่กำลังเลี้ยงไม่ไม่ใช่เลิกเลี้ยงแบบนี้ กำลังเลี้ยงอยู่อ่ะยกมือขึ้นกำลังเลี้ยงยกมือขึ้น
อุปกรณ์ก็คือ สำหรับเลี้ยงไหมก็เป็นลักษณะนี้ก็ว่า เกรียงเนาะ ภาษา เขาเรียกกระด้งนะท่านผู้ชม
อาจจะไปเริ่มหน้าหนาว
ก็จะตั้งเรียงรายเอาไว้ทำความสะอาดด้วยนะก่อนที่จะไปเลี้ยงในรอบต่อไปนะครับ
อ๋อลักษณะว่า ก็จะไปเลี้ยงทีหลังช่วงหน้าร้อน
นี่เป็นผ้าไหม
แล้วจะมาเริ่ม
นี่ไงเขาเลี้ยงไม่เห็นตาย
มันไม่มัน
ทำไมไม่สอนเขาหลับประทาน
ก็ได้อยู่แต่มันมันได้ไม่เต็มที่นะคะ นี่มันยาก
ได้ไม่เต็มไหมมันแพง เพราะมันไม่มีขาย
ใช่หนึ่งผมอธิบายนะครับ ฤดูฝนใบหม่อนเยอะถูกไหมครับ แต่ว่าเลี้ยงยาก อันนี้คือโอกาสคำว่ายากคือโอกาสยากมีน้อยราคาแพง
มันสวนทางกันอาหารมีแต่ไม่เลี้ยงเพราะไม่มีอาหารมาเลี้ยง
ใช่ ดังนั้นไอ้ยากๆนี่แหละ เราควรทำ ไม่ต้องคุยละมันง่ายใช่ไหมครับ
ไปหมอนก็แย่งกัน
ก็นั่นแหละก็เลย
หน้าฝนใบหมอนก็เยอะ
สุรินทร์วันที่สิบตุลา
ครับ อ่ะสุรินทร์ทีนี้เมื่อพีนิจกับพี่สุมนตรีว่า มันมีเหลืองสุรินทร์ถูกไหมครับ แล้วก็ทับทิมสยาม จะมีสองประมาณสองพันนี้แหละใช่ไหม
มีเหลืองสระบุรี
เหลืองสระบุรีโอเค ที่สั่งที่สุรินทร์นะครับ ที่เราควรสั่งอะไร ไอเหลืองสุรินทร์ควรเลี้ยงไหมพี่นิดที่เก็บที่พี่นิดบอกว่ามันขี้เกียจ
มันขี้เกียจ มันจะอ่อนแอกว่าสระบุรีเนาะ
ถ้าเหลืองสระบุรีเขาจะแข็งแรงกว่า
อืม อืม
ได้เยอะด้วยแล้วแข็งแรงกว่าเลี้ยงง่ายแต่ถ้าเป็น
อันนี้ก็สำหรับผูกมัดหมี่เสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะท่านผู้ชมไหมแท้ๆเลย
มันมัน กินหมด
สวยงามทีเดียว
ขี้เกียจขี้เกียจหมายถึงว่าเวลาสุกท่านถ้าท่านเคยเลี้ยงท่านจะเขาจะไม่ขึ้น ไม่ขึ้นใบหม่อนเนาะนอนทำรังอยู่ใต้ใบหม่อน
มันขี้เกียจเหรอ มันมีหมอน มันมีหมอนไหมขี้เกียจด้วย
เพราะว่า จ้าเขาไม่อยากขึ้นขึ้นใบเขาไม่อยากขึ้นไปทำรัง
บุรีใส่ใบปุ๊บให้เราเห็นแสง
คือมันแตกต่างกัน มันแตกต่างกันตรงนี้ ในการเลี้ยงไหมถ้าสุกช้าก็จะมีโอกาสติดเชื้อเยอะ ถ้าเราเลี้ยงให้ห้าวันนี้เห็น
น่าอร่อยเนอะขนม ขนมเทียนไส้ มะพร้าว สำหรับพักเบรกด้วยก็รับประทานได้เลยดูสิโอ้น่าทานมากเลยเนาะ
วันอันนี้ท่าน
อืม
ตัว
ครับ พี่สาวโอ้อันนี้กับข้าวมีเห็ดด้วย
กับข้าว
อืม
อันนี้ อันนี้ดักแด้
นี่ไงลืมมองเมื่อกี้นะโอ้ อาหารตอน
นี่อันนี้ด้วยพี่เหมียน
ครับ อันนี้โอ้โหนี่ปลา
เห็นไหมคะ นี่
โอ้
นี่น้ำจิ้มเอาไว้จิ้ม เห็ดยูคา
โอ้จิ้มนี่นี่สำหรับไว้ไว้เลี้ยงไว้ไว้พักตอนตอนเที่ยงใช่ไหมครับ
จ้า
อ๋อ
อันนี้แกงเห็ดนะคะ เห็ดเผาะด้วย นี่
เอาลืมมองเลยกับข้าวสวยงามนะอร่อยเนาะ
นี่ไง
ครับ
กับข้าวเนี่ย อันนี้ต้มปลา
อ๋อต้มปลาใช่ไหมครับกับข้าวเตรียมพร้อมแล้วสำหรับ
จ้า
เลี้ยงเลี้ยงผู้ผู้ที่มาร่วมฟังก็ได้ทานด้วย
เลี้ยงพวกที่มา
อ๋อที่มาก็ได้ทานด้วยเนาะ โอ้งั้นพี่หมก็ได้กินด้วย
เหมียนก็ได้กิน
ขอบคุณมากพี่สาวแสนดีมากๆเลย ขอบคุณมากได้มาเยี่ยมชมแล้วก็ได้มาดู ดูสิ โอ้ยขอถ่ายรูปหน่อย เนาะสุดยอดเลย อืมเอา กล้องกลับ
ถ่ายฝาชีสวยๆด้วย
สวยงาม โอ้ย
เนี่ย ว่าจะต้มกระดูกหมูทีนี้สั่งกระดูกหมูที่เขาค่ายหมู่สิบห้าน่ะไม่ได้
ครับ อ๋อ
มันเลยได้เป็นอันนี้กับอันนี้
เลย อื มสุดยอดเลยโอเคปิดไว้ก่อนเดี๋ยว รับประทานช่วงพักเบรกนะครับ
มีเรื่อง เรื่องการ
เจอไหมคะ
เนี่ยเครื่องเคียงสำหรับ ทำกับข้าวนะครับเมื่อตอนเดี๋ยวตอนกลางวัน
นั่นแหละคือไหมท่านขึ้นแล้วเสียไหมคะ ค่ะนั่นแหละ
ถามได้เลยครับ
ก็เลยอยากให้แม่แม่สังเกตตรงนี้เลยถ้าเขาขึ้นขอบกระด้งคือไหมเสียให้เราแก้ไขเนาะ
อ่าโอเค
แก้ไขได้ไหมได้แต่มันได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะก็ให้แม่แม่ใช้ เอ็ม ร้อยห้าสิบ ใส่ผสมน้ำ เอ็ม ร้อยห้าสิบหนึ่งขวด
ต้องบอกด้วยนะขวดเดียวก็พอ
หนึ่งขวดกับน้ำอีกหนึ่งขวด เอ็ม ร้อยห้าสิบ คือหนึ่งส่วนนะแม่ผสมกันใส่ขวดสเปรย์แล้วแม่ฉีด
อย่างนี้นู้นนะนู้น
ฉีดในกระด้งนะหรือว่าฉีดได้ทุกกระด้งครับ
ฉีดใส่ตัวหมอน
ฉีดตัว
ตัวไหม
ตัวไหมในกระด้งเลยค่ะฉีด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 
ฉีดตัวไหม ใครเคยเอาสี่สิบดีกรีมาฉีดไหม
ใช่
ไอ้ที่เขาซื้อมาให้เนี่ยเขาซื้อให้เรากินเขาไม่ได้ซื้อให้หนอนไหมกิน ไอ้สี่สิบ
ใช่กระดัง
ก็แบ่งกันกินเนาะ
ครูมัน
แม่ฉีดฉีดฉีดสักพักหนึ่ง
อะไรครู
ก็แบ่งกันกิน
ตัวไหน
ไอ้ท่าน
เนาะ
แม่ใช้ลงไป
ท้ายไอ้จำบานกู
ถามก่อนถามก่อน
ฉีดได้สักพักหนึ่งนะคะประมาณ ยี่สิบสามสิบนาทีให้ทิ้งไว้แล้วแม่ใส่ยาโรยตัวไหมลงไป ใส่ยาโรยตัวไหม
ทางนี้มียาโรยกับ
ยาโรยไหมคะ
ปูนขาวเนาะ
ไม่มีจ้า
ปูนขาว
ซื้อสิ
ขาว
โรย
มียา
โรยยา
โซน
ถ้าถ้าแม่ไม่มีแม่ก็ใช้ปูนขาวก็ได้
สมบัติปริงต่อไปเลย
โรยโรยสักยี่สิบนาทีแม่วางใบหม่อนลงไป
มีเซรอยเกิดตัว แต่มัน
ให้เขาขึ้น
อันนั้นแข็งแรงดีเลย
จ้าตัวไหนที่แข็งแรงเขาก็จะขึ้น พอเขาขึ้นใบหม่อนเนาะประมาณสามสิบนาทีเขาขึ้นแล้ว เราก็ยกใบหม่อน คือเปลี่ยนกระด้งอ่ะแม่เปลี่ยนกระด้งยกใบหม่อนค่ะตัวไหนไม่ขึ้นแม่ไม่ต้องเอาทิ้งไปเลย
สนามเบียเนาะ
ใช่สงสารเสียดายนั่นแหละ
คน
คนอันไม่ลอกนะเขายังไม่ลอกเราก็เก็บมาเนาะ
เราได้ไม่ได้ ได้ตรงนี้เลยแต่ตัวนั้นคือไม่ได้หรอกแม่ตัวเขาไม่ขึ้น ถึงเราจะเก็บมาแต่เขาไม่เหลือ
ตัว
บางทีไม่เหลือแต่ไม่มีไส้
นี่ครับ ยังไม่ได้สาวก็จะประมาณนี้แหละแต่ตากแล้วล่ะ
อย่างใบมัน
พร้อมที่จะไปสาวไหมต่อไปท่านผู้ชม สวยทีเดียว
ตัวนั้นเขาจะไม่ทำรังนั่นแหละถ้าเขาไม่เหลืองไม่ติดเชื้อเขาจะไม่มีไส้
ดูสิ
หมายถึงเขาเรียกอะไรภาษา
สวยงามมากเลย
เบี้ยเบี้ย
เฮ้ยจ้า
ไม่มีไส้ จ้ามองไปจะโปร่งๆเหมือนไหสุกอ่ะแต่เขาไม่ได้สุกนะคะเขาไม่มีไส้
อันนี้คือให้เก็บออกเลยใช่ไหมคะ
จ้า
อันนี้คือให้เก็บออกเลยใช่ไหมคะ
อะไรนะ
ไอ้ที่มันขึ้นใบน่ะ
ไอ้ที่มัน
เอาเลี้ยง
สบายสบายมันเมียนไส้
ไส้
อ๋อเก็บออกเลย
คือเขาไม่ขึ้นบนอยู่แล้วค่ะพวกนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาอีกรอบนึงไอ้ที่ขึ้นหมอนนี่คือเอาเก็บทิ้งหรือเก็บไว้
เก็บไว้
เดี๋ยวกลายว่าไอ้ที่ขึ้นหมอนเดี๋ยวเอาทิ้งให้หมดเลยเหลือแต่ไอ้อยู่ในกระด้ง
ค่ะ
ถ้าถ้าอยากง่ายๆเนาะแม่หาตะแกรงอย่างเนียงว่าเลย ตอน ไอ้
ตัวขึ้นเรายกมา
ใช่
ตะแกรง
หน้าตะแกรงแบบตะแกรงแบบไหน
ยี่ร้านมีเยอะแยะเลย
แกง
ร้านขาย
ที่เราทำรั้วทำอะไร
ลวด
ถ้าถ้ามีคน
เราไม่ซื้อเป็นม้วนเราซื้อเป็นเม็ดก็ได้
ไม่ถ้าเป็นม้วนหนูซื้อห้าโลนะห้าร้อยสิบสองบาท
มัน
สามสิบเมตร
อ๋อแล้วเอามาตัดเอง
อยากมาตัดเข้า
จะไม่ให้มาเป็น
คืออย่างนี้ถ้าถ้าใครถ้าใครจะใช้หรือจะเอาอ่ะก็รวมเงินกับประธานอ่ะมาหารกันถูกกว่า
ที่รูมัน
แล้วก็บอกกันแบ่ง
ใหญ่ เหมือนสแลนเหมือนกันอย่าไปซื้อย่อยเราเองอ่ะซื้อรวมเงินกันแล้วซื้อม้วนใหญ่ค่อยมาตัดแบ่งกันเออมาหารกันเอาว่ามันคนละ
สะดวกด้วย
กว่า
อย่างเรา
ต่างคนต่างซื้อมันก็แพงแล้วเนาะเจ๊กมันก็คิดแยกกันเนาะ
เป็นเป็นเม็ดแล้ว ความสะอาดเนี่ย
เรามองด้วยสายตาดูเขายังสวยอยู่เนาะไอ้ที่ไม่ขึ้นนะแม่แม่จะเสียดายแต่แม่มันจะส่งผลให้แม่ ตอนที่ เขาใกล้สุกนั่นแหละ
ลองสังเกตดูอันไม่ขึ้นน่ะตัวเขาจะนิ่มๆตัวเขาจะไม่แข็งแรง
ใช่ นั่นแหละ
ถ้าตัวแข็งแรงเขากินเนาะเขาจะแข็งป๊อก
เขากินใบมอนไหมเขาก็กิน เราก็เสียแรงเปล่า เพราะว่าสุดท้ายแล้วเขาก็ไม่ทำรังให้เรา
สุดท้ายแล้วมันไปมันก็ไปตาย
ค่ะ
สรุปว่าตัวที่ที่ที่สมมติทำอ่ะไอ้ตะแกรงอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็วิธีการถ่ายมูลอ่ะ อันนี้ อันนี้เคลียร์ยังครับเข้าใจดีอย่างจะได้อธิบายซ้ำอีกรอบ
ยังไม่เข้าใจค่ะ อธิบายอีกรอบนึง
เดี๋ยวที่สมมติอธิบายตั้งแต่กระด้งว่าทำยังไง แล้วก็วิธีการถ่ายมูล ทำยังไง อะไรแบบนี้ครับ
แล้วแล้วการใช้ยาแก้
ก็อย่างขั้นตอนการถ่ายมูลเนาะหนูจะใช้ตะแกรงเนาะแม่ อย่างตอนเช้าหนูจะโรยปูนขาวเนาะเพราะหน้าฝนเนาะเราจะโรยปูนขาว พอโรยปูนขาวเสร็จแล้ว เราก็เอาไอ้ตะแกรงนั่นแหละ ใส่บนตัวน้องไหม เสร็จแล้วเราก็ให้ใบปกตินั่นแหละค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้อย่างแม่มี สามสิบ กระด้งอ่ะแม่ทำไอ้ตัวถ่ายมูลอ่ะสัก สิบห้า อันก็ได้ เสร็จแล้วก็ใส่ให้ใบพอห้าอันหมดไอ้ที่ตะแกรงเนาะเราก็มาเอาอันที่หนึ่งยกถ่ายถ่ายถ่ายอะไรนะถ่ายมูลเนาะแม่จ้ะ ถ่ายมูลแล้วไอเอาไอ้ที่เราเทแล้วเอาไอ้นั่นอ่ะมาใส่อันที่สิบหกก็ทำไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ มันมันเร็วขึ้น จ้ะ โดยที่เราไม่ต้องเก็บเก็บเยอะเนาะ จ้ะ ถ้าถ้าอย่างนั้นมันจะเหลือแค่ประมาณสิบตัวหรือยี่สิบตัวแล้วเราจะเห็นไอ้ตัวที่ว่าตัวเล็ก ตัวเล็กเราก็จะเห็นด้วยมันไม่ติดใบ จ้ะมันจะขึ้นใบใหม่แล้วใบเก่ามันก็จะอยู่ข้างล่างมันไม่ขึ้นมาอย่างเราเรายกขี้เนาะเราจะเอาใบเก่ามาด้วยใช่ไหมคะซึ่งบางทีใบเก่ามีโรค จ้ะอันนี้คือเป็นเชื้อราใช่อันนี้เราเอาอันนี้พอเราได้ใบใหม่ปุ๊บเราก็เอาใบใหม่ลงกระด้งใหม่อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เราก็จะเห็นตัวเล็กหรือตัวไม่สมบูรณ์เวลาเราจะจับคือเขาจะไม่ขึ้นเนาะเวลาเราจับเราจะรู้ว่าอันไหนแข็งแรงอันไหนไม่แข็งแรงเราจะเห็นตัวเล็กเราก็ทิ้งเลยอย่างไอตัวนิ่มๆเราก็ทิ้งไปไม่ต้องเสียดายหรอก จ้ะ มันมันมันจะเห็นนะคือคือพอใส่อย่างเงี้ยมันจะเห็น
เอาไว้
ยาหน่อย
พูดมาขนาดนี้ใครยังเสียดายอยู่
ไม่ได้เลย
เดินโนตัวรู้ยมวิ่งโน ไม่วันนี้วันนี้แล้วแต่นะถ้าใครไม่ปราบเติม ก็เลี้ยงไปแล้วรอดูมันตายเหมือนเดิมแต่ถ้าใครปราบ
มันมันอาจจะไม่ขึ้นอาจจะเหลืออยู่สิบดูดูไปแต่เวลาเราเก็บที่จะใส่คืนเนาะเราไอ้ความเสียดายเนาะเราจะสังเกตดูว่ามันจะนิ่มหรือมันจะตัวเล็กอะไรเงี้ยเราทิ้งเลย
เขาเรียกว่าเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่าย
เป็นคนที่อยู่